ก่อนนะอย่าเพิ่งมุงนะคะ ไม่งั้นไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
ครับผม
ตายก็พ่อยมึง อากาศไม่มี
มาตา
ระวังแก้วด้วย
ไม่น่าหรอก
อะไรนะ
ไม่น่าหรอก
อ๋อ
โจ้ยี่เป็นจอน50 กว่าชิบหายวันนั้นผมเอาไปส่งโน่นรีเฟอร์ส่งไหนมา นพรัตน์ ชีพจรเหลืออยู่70ลดเรื่อยๆลดเรื่อยๆ
เก็บผ้าเก็บขวดนะเก็บเศษแก้วเศษอะไรให้หน่อย
เฮ้ยผมบอก
จบ เฮ้ยเก่งไปยัง
หรอกเพราะว่าทำไม่นั่นอยู่เดี๋ยวไป
พี่อ่ะ ได้ป่ะ